สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้กินเที่ยวกับนายกต้อมนะจ๊ะ พามากล่องมันดีนะคะ และตอนนี้นะจ๊ะนี่ เรามานั่งเปเลยนะคะนี่ อันนี้มานั่งเล่นเปนะคะ แล้วก็สำหรับกล่องมันดีนะคะ ก็จะมีเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็อ่า บรรยากาศแบบสดชื่นนะคะนี่นั่งเล่นนะคะ วันนี้ตัดผมมาใหม่นะคะ น่าจะอ้วนๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยนะจ๊ะ ไปเลย อ่า วันนี้น้องจ๋อมสั่งอะไรมากินคะ
นมสดเย็นจ้า
นมสดเย็นนะคะ อ่า วันนี้วันหยุดเจ๊ติ๋มตลาดแตกนะคะ ช่วยแนะนำเมนูหน่อยค่ะ
อันนี้จะเป็นอ่าน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะเปรี้ยวซ่าชื่นใจค่ะ
อ่า เปรี้ยวซ่าชื่นใจ อ่า อันนี้คุณแม่นะคะ
อันนี้นมชมพูค่ะ
แม่เอาใหม่ดังๆหน่อย
นมชมพูค่ะ
อ่านมชมพูนะคะนี่นะ
หวานมัน
นมชมพูหวานมันนี่นะคะ
แก้วแก้ว
อ่าชนแก้วชนแก้ว เอาชนแก้วหน่อยแม่ ชนแก้วหน่อย อ่า นี่นะคะ วันหยุดของครอบครัวเรานะคะ
อันนี้เมนูประจำร้าน
อ่าเจ๊ติ๋มแนะนำเมนูนี้หน่อยค่ะ
อันนี้เป็นเอ่อหมูพันหม่าล่าพันผักนะคะ เพราะว่าร้านนี้เขาจะกล่องมันดีเขาจะมีขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับผงหม่าล่านะคะ เจ้าของร้านขายหม่าล่าด้วยเนาะนี่เป็นเมนูประจำร้านนะคะ
นี่นะคะ
เออ
เราจะมาลองกินหม่าล่ากันนะจ๊ะ อันนี้เป็นหม่าล่าผัก อือหือ เผ็ดซ่าแซ่บ ใช้ได้นะคะ เป็นไงจ๋อม อร่อย อร่อยนะคะ แล้วตอนนี้นะจ๊ะ เราพามาเดินเล่นรอบๆกล่องมันดีกันนะคะ นี่ บรรยากาศด้านหลังที่เห็นตรงนู้นเลยนะคะ จะเป็นทุ่งนานะ อ่า นี่สำหรับอันนี้ก็จะเป็นป้ายเขียนว่ามันดีนะคะ นี่ มาถ่ายรูปตรงจุดนี้ได้ ไป เดี๋ยวนายกจุ่มวกเดินพาเที่ยวชมกันได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะนี่ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งนะคะ นี่ มาถ่ายรูปกันได้ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่เห็นอยู่ไกลตรงนู้นนะนะ นู่นนู่น นี่ ข้างหลังนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะ นี่ สวยมาก